อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งครับ
เชฟ
สามสามครับขนาดนี้สามสามครับ สามสาม สามสามเลือดห้าร้อยนะครับ
เอ้ยเลือดสองร้อยดิ
มีเสียง ห้าร้อย
เลือดสองร้อยไม่ได้เหรอ
ก่อนนะเรียกห้าร้อย ไม่ห้าร้อย
มีเสียงรบกวนนิดหน่อยครับ เอออีกคนหนึ่งอ่ะ อีกคนหนึ่งอ่ะ
อ้าว เดี๋ยวมึงเจอ
อีกไทยเร็วๆไทยเร็วๆแป๊บใจเย็นดิเดี๋ยวกู
เจอเลยเจอเลย
อะไร
แป๊บมันเข้าก่อน
skill แล้วก็จะใส่แป๊บนึงกูยัง
มีคำหยาบนิดนึงนะครับเพื่อนเขาพูด
เจอเจอรอก่อนไม่เจอ
เดี๋ยวหัว
เดี๋ยว
ภาคแพ้ไอ้เหี้ยโยนระเบิด
กูอยู่ฝั่งมึง เออ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยโดนเออ
ตัวดีตัวดีเล่นระเบิด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตัวดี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 
แป๊บ
เล่นระเบิด
ตะวันอย่าโยนรั้วตะวันค้างค้างตะวันตะวันใจเย็น
ชื่อบี
เขาไปเปลี่ยน skill แป๊บนึง ตะวันใจเย็นตะวัน ไม่ต้องรีบตะวันเวลาเหลือเฟือ
เลือดห้าร้อย
พาไอคิวไปหาแบม
ห้าร้อยเหลือเฟือใช่ไหมเพื่อน
ใช่เวลาเหลือ
ห้าร้อยคือเหลือเฟือ
เฮ้ยอย่าบังมันร้อนมันร้อนออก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 
เชิญเชิญเชิญเลย
ใจเย็นใจเย็น
มายังมายัง
เชิญมาเชิญมาตะวัน
เดี๋ยวดูความพร้อมก่อน เฮ้ยย้ายย้าย
ย้ายย้าย
ไปไปเอาเลยเอาเลย เขาไม่อยู่ดิ
นั่งประจำที่จะเข้า
เฮ้ยเล่นมาเอาแบบ
ท่านผู้ชมกรุณาเออฟังไม่รู้เรื่องนิดหน่อยนะครับมันมีผม ขณะนี้ก็รัวๆเลยนะครับ อัดตัวได้นะครับ อัดตัวได้อัดตัวได้
เฮ้ยใครมีไอ้บอลสองลูกอ่ะ
เรามีลูกเดียว ตำรวจสาวขี่จรวดไปตรวจฉี่ครับขณะนี้ เกิด วิ่งไปแล้วเหรอ เลือดห้าร้อยเลือดห้าร้อย
เกิดมาเป็นสี่ทางแยกมาคนทาง
ไอคิวเป็น ไอคิวเป็น ไอเหี้ยเลยเป็นไง ไอ้เหี้ย กูไม่ได้โก ก็เหลือกูเหลือตัวเดียวไอตะวันมันหลุดแล้วมันฆ่ากูแพ้ อ่าแล้วกูก็ต้องใส่เข้าไป ดี เอ ดีไม่ได้โก
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยมาแย่งสีดำกูทำไมอ่ะ ได้ แม่นี่ต้องเป็นสีดำ เฮ้ยทำไมเป็นสีดำไม่ได้อ่ะ มึงเป็นสีชมพู มึงอะสีชมพู
แตก หัวแตก
กดเลยกดเลยยิง
เสียงอย่างดังครับขนาดนี้
ถ้าเกิดกูถ้าเกิดกูเป็น
ห้ามได้ระเบิดห้ามได้ระเบิดอาชิ
กูรู้ตัวแล้วใครอ้าวไม่ได้
หรอหมดไม่มีเงินแล้วครับ
ยัง รู้ตัว
ใครซื้อไอวอลให้ให้ปิ๊กให้ให้ปังได้บ้างอ่ะ
คนชื่อบูอะเป็น พิสูจน์โดยการโหวตมันทุกคนไปเลย มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันโหวตมันโหวตอันนี้ไง ไม่เป็นหรอกใครโหวตกูไม่ได้โหวตมึงไงคิวโหวต ไม่รู้อย่าอย่ามากูไอคิวมึงตัวสีดำอ่ะไอคิวมึงอะโหวตมันเฮ้ยไอตะวันอย่า กูไม่ไว้ใจใคร
ไอ้บัว เปิดไฟดิ
เปิดหาอะไรอะใครไม่ตัดไฟวะ ไม่รู้เหรอ เฮ้ยไม่ใช่ที่เจ้าตัวกูละ
ไอ้เหี้ยเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
ใครวะ เฮ้ยอีกอีกอีก เฮ้ยเองใจเย็นดิ เร็วๆสามสาม ไอ้เหี้ยตะวัน ไอ้โง่เหี้ย
โอ้ยสามสามสามอีก
ใครเป็นวะ
ต่อครับต่อ
ตะวันข้ามทำไมอ่ะ ไอ้ไอ้จะตอแหลอยู่คนรู้ใครรู้
เข้าแล้วครับเข้าโอ้ยติด เย่ ขออนุญาตออกไป ออกไปข้างนอกกันดีกว่าตอนนี้ถึง ขณะนี้สองรอบก็ปาไปหลายนาที โดนแล้วออกจากหน้าห้องครับสุดยอดเลย ขณะนี้ก็เข้าไปบูอย่างเดียวครับ ไม่สนไปใครเป็นใครตาย เสียงดังนิดเดียว เฮ้ยมีไอ้บอลสองลูกเฉยลืมลืมลืมครับ ตั้งเอาไว้ นี่ก็วิ่งเข้าครับชักปืนเจาะกอก ใครครับ เข้ามาแล้วกันครับเข้าบวกเลยแล้วกัน เจาะกอกครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยตาย เยี่ยมไปก่อนเออเยี่ยมไม่ทันครับขนาดนี้ก็ตามใจ เสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ไม่มีปืนชาร์จด้วยนะครับขนาดนี้ โอ้โห บังมีเงินเหลือเท่าไหร่ ซื้อไอวอลให้หน่อยซื้อไอวอลให้หน่อย
ไม่เหลือแล้ว
อาชีไอวอลโอ้ไม่ทันแล้วจะบัน
อ่า
มีคนอยู่ข้างบน
อ้าวเพื่อนบอกให้มีพอร์ตนี้ได้
อยู่ข้างบนสองตัวเลย
ไม่รู้ไม่ใช่กูแล้วเกิดกูฆ่ายับหรอก มาไอ้สัตว์กูรู้ตัวแล้ว ไอ้แดง แดง แดงเหลืองปะวะ ไอ้เหลืองปะวะ ไอ้เหลือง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  ไอ้เหลืองไอ้เหลือง
โลกอีลมนี่หว่า
แตกไปเหลืองดูดิใช่ป่ะ ใช่ ถ้าเกิดไม่ใช่กูแพ้ฆาตกร อ่า เออไอ้ตะวันปะวะ ยังไม่เห็นมีใครฆ่ากันเลยเนี่ย แม่งฆ่ากันเองเนี่ยจัดเลย ไม่ใช่กู
หัวแตกครับขนาดนี้ โอ้ทำไมไอวอลที่จังเลยทำไมผมไม่มีเลย แตก ขนาดนี้เออ เยี่ยมไปหนึ่งที ตั้งไอวอลสายรัว แตกครับ
อ่า
เอ้ากูยิงหัวมึงไปแล้วมึงไม่ตายอ่ะ
อยาก
อย่าพูดคำหยาบครับอย่าพูดคำหยาบครับ
ไอ้ฟ้าเหรอ ไอ้หาตะวันหรือเปล่า ไอ้ตะวันไอ้ตะวัน กูฆ่าหมดแล้วถ้าเกิดกูเป็นเนี่ย
อย่าพูดคำหยาบครับ ได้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  อ่ะซื้อไอ้บอลให้แล้ว ไม่มีหมวกแล้ว
เอ้ยชนะแล้ว
คราวนี้ก็เออไม่รู้สิครับ
ไอ้
หนึ่งสี่สามสามกับเพื่อนเรียกว่าสนุกดีนะเนี่ย
จับแม่งไปออกนอกอวกาศเลยเหี้ย เอาหายไปไหนวะคนหนึ่ง ไปหาย
ไปเอาปืนก่อนไปเอาปืนก่อน มีปืนอะไรผมใช้ เอ้ยมีซอง มีสี่ศูนย์
เมื่อกี้กูนั่งตั้งไอวอลก็โหด ตั้งไอวอลกูไป
ถ่ายคลิปอยู่ ขณะนี้ก็เปิด โอ้ยไม่โดนสักนัดเลย
วิ่งอยู่แล้วแม่งก็ไล่ฆ่ากันอยู่ไอ้เหี้ย ถ้าเกิดกูตามพวกมึงสายมาตอนนี้กูอยู่กับตะวัน
ทำไมเพื่อนเราแตกกันหลายคนจังครับเนี่ย
แสดงว่าไม่ใช่พวกเราแล้วที่เป็นฆาตกร เฮ้ยเร็วๆช่วยกันดิ เฮ้ยมันไปยังไม่ตาย ไอ้ตะวันไม่ใช่ตะวัน
แตก
ตะวันมาช่วยตะวันมาช่วยเร็ว
อาชีเอ้ย
ไอ้ตะวันไม่ใช่ ตะวันไม่ใช่กูบอกแล้วไง
นี้ก็เออสู้ๆกันไปนะครับ
ว่าไอ้ชี้แปลกๆตะวัน
แตกครับ
ไอ้เหี้ย ต่อหน้าต่อตากูเลย ไอ้เหี้ยต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ย พี่เสิร์ชใช้หมัดไล่ต่อย แตกนะมึงแตกเลยไป บ๊ายบาย
มาต่อต่อต่อ
ตากูเลยจะไม่ได้
มียาแค่สองกล่องมันจะรอดเหรอครับเนี่ยเจ้านก
ตากูเลย
ช่วยด้วยนะนก เราต้องชนะประเทศไทยต้องชนะครับเอ้ยตั้งไอวอลทำไมครับเนี่ย
บี โอ บีอะไรนะ บี โอ บีอะไร
ใช้มุกเก่าดีกว่า
ลงอะไรกูแอบดูอยู่กูว่ากูบอกให้ตะวันหนีมาหนีมาไม่อยู่ กูเห็นไอ้คิวกูเห็นไอ้คิวมันตายได้ไงวะ
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาชี้
ไอ้ที่มันอยู่ในห้องเดียวกับไอ้คิวได้ไอ้คิวได้ไง ไม่เหลือไอ้ ฆาตกรมีคนเดียวแล้วใครจะฆ่ามัน มันจะตายได้ไงมันจะมีดไปจับเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยคิว ไอ้เหี้ยคิวไอ้คิวเป็น ไอ้ตะวันเดี๋ยวเราเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงไอ้เหี้ย ไม่ไม่เนียนเลยเหี้ยไม่เนียนเลย อะ อะไรนะ หมวก มา เนี่ยส่งไปเดียว
เย้ ศึกที่กว่าจะจบครับ
ทำไมเกาะกูหายเกาะสามกูหาย
เอออะไรครับเนี่ย
อ่ะตัวตรงไห
ผมเสียชีวิตอะอะไรกันครับเนี่ย
น อ้าวเวน
อ่าไม่ได้ยินเสียง
เอ้ยฝั่งเรามีคนตาย
อะไรอะไรครับ ไม่
เฮ้ยฝั่งเรามีคนตายนะ เหลือสองคนแล้วนะ
ไม่งั้นก็ ไม่รู้ดิอยู่ดีๆตายเลย ไม่งั้นก็รอต่อไป รอ ก็เป็นปกติแล้วนะครับเป็นปกติแล้ว แล้วก็เป็นปกติแล้วก็ดีใจด้วยครับ
ไอ้สองตัวนั้นน่ะกูไม่รู้ไอ้ อ้าว เชื่อกูตัวตัวเขียวเขียวเข้มไม่ก็แดง เอาไอ้เขียวเข้ม เอาเขียวเข้ม เขียวเข้ม อะไร ไม่ใช่เขียวเข้มก็ไอ้ตัวม่วง อ้าวเรียบร้อยบอกแล้วไอ้เข้มแม่งโกหกไอ้เหี้ย มีตาลีตายไปสอง ตายเพราะน้ำมือกูไอ้ตะวัน ตัววิ่งจับโยนออกนอกอวกาศ E O P X อะไรนะ A X กดแล้ว A X มันชอบหลุดออกไป เออ เขากดแล้วมันก็ได้ เป็นที่อะไรก็ ไอ้เหี้ยตัววีมาเนี่ย
อ๋อ ไอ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 เวน
ออกอ่ะ
กูยิงจับโดนหัวเต็มเต็มไม่งกู
เออกดไปเลย กดเลย ไม่รู้อ่ะ แต่ถ้าเกิดเราเป็นอ่ะเราก็ตายคนแรก ได้ กูออกไปนอกแมปได้ไหมมันจะฆ่ากู
น่าเนี่ยดูดูอธิษฐานยังไม่หยุดอัดตัวกูอีกเอ้า
เอ้ยอย่าขอร้อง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 
เอาหลอกนี้มึงจะฆ่าเขาหรือไงเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นด้อมสายเรียนให้
โอ้อะไรวะ
กูไม่ได้โอกาสชุบเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ยหักคอกูหักเลย
อีกแล้ว
อัดตัวเองนะอัดตัวเขาก่อนเองไล่อัดสองเม็ดเขาบอกว่ายิงหนึ่งเม็ดสับปืนหนึ่งเม็ดสับปืนนี่ก็ปัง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 อย่างเงี้ย
เกินไป
ใจเหรอลุง ลุงอ่ะ ใจเหรอลุง ผมงงกับลุงที่หาย
ถ้าที่คุณทำมันเกินไปแล้วล่ะครับเมื่อกี้
ผมจะไม่อัดสอง
อ้าว
กูไปหาไอ้คนที่ฆ่ากูดีกว่า
เราต้องคิดแบบคนฉลาดเล่นละ เจอกับคนเก่งเจอกับคนเก่ง
โอ้ยทุกคนกันอีกแล้วอะไรอ่ะ
เล่นบนตลอดเอ้ยเต็มเลย
วิ่งหน้าตานี่ไงโอ้
เล่นบนหนึ่ง ใช่หรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยิงมันไม่ได้
อ่ะเล่นบนไม่ได้เหรอ
เขาจะเล่นกันยังไงอ่ะจะโค้งไว้
ไอ้คิว บอกกันเนี่ย
หนีก่อนเยอะ
ไอ้เหี้ยมีเจอศพกูเออแม่งวิ่งมาศพกูเหมือนศพกูไรค่าไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเอาศพกูไปเลย ไอ้คิวคิวเชื่อกูไอ้คิวหักคอกูตาย
ใครลงมา บอกว่าตายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้กัน
ตาย
น้องเรียนแล้ว
ยังยังยัง
ไอ้สัตว์
เล่นก่อนนะ ไอ้ฆ่าใครวะ โหวตดีโหวตดีโหวตดีโหวตเลย โหวตสคิปดิถ้าเกิดไม่รู้ว่าใครมันก็โหวต skip ดิ อ้าวไม่มีใครโหวต
ดูนะดูนะมันจะขึ้นหัวดูนะ โอ้ยอย่าดิ
มึงชุบตัวเองขึ้นมาทำไมวะ
อ้าวเว้ย
แตก
อะไรวะ โกงกันว่ะ
ตามคิวไปดีกว่า คิวไปไหนคิว เฮ้ย
เอาแตก
คิวเหลือไปคิว
คิดว่ามันเขตมันไม่แรงแฮะ ชนะแล้ว
ไม่ต้องไว้ใจใคร
เย่ พอสำหรับแค่นี้ก็พอแล้วครับสวัสดีครับ จบ